สวัสดีค่ะ เจอกันกับเล็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองพงษ์เจริญบริการจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมรถเข้าใหม่นะคะ กับเจ้าคันด้านข้างนี้เลยนะคะคันนี้เป็น Ford Ranger รุ่นนี้เรียกได้ว่าฮิตที่สุดในนาทีนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ มากี่คันนะคะ บอกเลยว่าไม่เคยพอนะคะสำหรับคันนี้เป็น Ford Ranger รุ่น XL Plus Highlander 2.2 ปี 2018 นะคะ หรือว่าปีจดปี 2561 ของเรานั่นเองค่ะ มาสีขาวสวยๆ แต่งให้ครบๆรอบคันแบบนี้นะคะ มาในราคาเพียงแค่ 295,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้งบผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ 5,400 กว่าบาทนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ง่ายๆแล้ววันนี้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเราไปดูรีวิวพร้อมกันเลยค่ะ มาเริ่มดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ ตัวกระจังหน้าคันนี้นะคะ เป็นแบบแต่งสีดำนะคะ ที่มีตัวหนังสือฟอร์ดใหญ่ ๆ สีดำตัดกับสีแดงนะคะถัดมานะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ มีแต่งสกู๊ปหน้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นสกู๊ปหน้าสีดำตัดกับสีขาวนะคะ ก็จะทำให้รถสีขาวดูสวยแล้วก็ดุดันมากขึ้นค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของไฟหน้าซ้ายขวานะคะ เดิมๆใสๆไร้รอยขีดข่วนนะคะ ด้านล่างมีช่องใส่ไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่น XL Plus ค่ะ ในส่วนของด้านข้างคันนี้นะคะ มีแต่งคิ้วโป่งล้อให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งขอบ 16 นะคะ ที่รัดด้วยยางใหม่ๆ 4 เส้นนะคะ ดอกยังครบๆเยอะๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของปียางนะคะคันนี้เนี่ยปี 2023 อยู่เลยนะคะ ยังใช้งานได้ยาวๆนะคะสำหรับยางคันนี้นะคะ แล้วก็แก้มข้างซ้ายขวาคันนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมาตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะระบบประตูคันนี้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมเบ้ารองมือให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมานะคะคันนี้สำคัญเลยนะคะคันนี้เป็นรุ่น Highlander นะคะ ก็จะมีแต่งบันไดข้างซ้ายขวาให้แล้วเรียบร้อยขึ้นลงสะดวกค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างซ้ายขวานะคะ มีแต่งสติกเกอร์สีดำเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ทำให้รถสีขาวเนี่ยดูสวยแล้วก็เท่ขึ้นมาอีก step หนึ่งค่ะ ในส่วนของด้านหลังกระบะคันนี้นะคะ มีแต่ง roll bar สีดำให้นะคะ กันชนท้ายมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกันชนท้ายทรงห้างสีดำเช่นเดียวกันค่ะ ไฟท้ายนะคะ มีแต่งที่ครอบสีดำสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ด้านหลังตรงฝาท้ายนะคะ มีสติกเกอร์ Ranger ใหญ่ๆตามสไตล์ Ford Ranger เท่ๆแบบนี้เลยค่ะ มาดูภายในกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถ Open Cab นะคะ ก็คือแคปสามารถเปิดได้ขึ้นลงสะดวกนั่นเองค่ะ ด้านหลังก็คือกว้างขวาง คนด้านหลังนั่งได้สบายไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะคันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำทำความสะอาดง่าย ดูแลง่ายค่ะ แล้วก็ระบบเกียร์นะคะ มาในระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เครื่องเล่นตรงกลางนะคะ คือเล่นได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เป็นจอแบบ touch screen ด้วยนะคะ เป็นระบบสัมผัสนะคะ แล้วก็แอร์นะคะ เป็นแอร์ที่สามารถปรับได้แบบ manual นะคะ มาในไมล์เพียงแค่ 120,000 กว่าๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็กระจกซ้ายขวานะคะ ก็ขึ้นลงได้แบบไฟฟ้านะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะคะคันนี้ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,200 ซีซีนะคะ ที่ให้แรงม้าอยู่ที่ 225 แรงม้านะคะเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ สำหรับรถ Ford Ranger คันนี้นะคะ ได้ตัวสูงด้วยแคปเปิดได้ด้วยแถมแต่งให้ครบพร้อมใช้แบบนี้นะคะ มาในราคาเพียงแค่ 295,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ 5,400 บาทตลอดสัญญานะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ แถมฟรีประกันให้อีก 1 ปีเต็มอีกด้วยค่ะ แล้วก็แถมฟรีค่าน้ำมันกลับบ้านให้อีก 2,000 บาททุกคันอีกด้วยนะคะ โอเคค่ะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อของเราได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย